ราชประชานำพาประชาราษฎร์
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 เดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2483 ในเขตสุขาภิบาลหนองสองห้อง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 ได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 1,100 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 61 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายทองฮะพรภูมินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 สายงานของโรงเรียนได้แบ่งสายงานการบริหารงาน 4 สายงานคือ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานบุคลากร งานบริหารงานงบประมาณ และงานบริหารงานทั่วไป แต่เพื่อความคล่องตัวในการบริหารกิจการในโรงเรียน และเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน จึงได้แบ่งสายงานขึ้นมาอีกหนึ่งสายงานคือ งานอำนวยการสำนักงาน งานบริหารงานวิชาการมีหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการเป็นคนกำกับดูแล และเป็นสายงานที่มีความสำคัญมากในโรงเรียน เป็นสายงานที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อความเจริญงอกงามของผู้เรียน เป็นคนดีของสังคม แบ่งสายงานย่อยออกเป็น 4 สายงาน เพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการสายงานให้มีประสิทธิภาพดังนี้ 1. งานวิชาการสายประถมวัย มีหัวหน้างานวิชาการสายประถมวัยเป็นคนควบคุมดูแลในงานประถมวัยทั้งหมด โดยมีครูที่สอนประถมวัย ครูพี่เลี้ยงคอยผลักดันงานประถมวัยทั้งหมดให้เป็นไปตามจุดประสงค์ พัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวัยของผู้เรียน 2. งานวิชาการระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น คือประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 มีหัวหน้างานวิชาการประถมศึกษาตอนต้น และครูผู้สอนประถมศึกษาตอนต้นเป็นคณะทำงาน ได้วิเคราะห์ความจำเป็นในการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน จัดหาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนางานด้านวิชาการให้มีความหลากหลาย นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้และสนุกกับการเรียนเพื่อส่งต่อไปยังชั้นเรียนที่สูงขึ้นในระดับต่อไป 3. งานวิชาการระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับชั้นนี้โรงเรียนได้กำหนดเป้าหมายและกลยุทธ์ในการบริหารงานวิชาการ ผู้เรียนได้มีโอกาสรับประสบการณ์ และได้รับการกระตุ้นให้สะท้อนสิ่งต่างๆที่ได้จากประสบการณ์ออกมาเพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆเจตคติใหม่ๆหรือวิธีการใหม่ๆใช้ทรัพยากรทั้ง4ด้านคือเวลาสถานที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสื่อการสอนเป็นตัวเชื่อมโยงให้ผู้เรียนก้าวสู่การเรียนรู้โลกรอบตัว 4. วิชาการระดับชั้นมัธยมศึกษามีหัวหน้างานวิชาการมัธยมศึกษาเป็นคนกำกับดูแลและมีครูที่สอนสายมัธยมทุกคนเป็นคณะทำงานได้กำหนดหลักสูตรให้ผู้เรียนได้ประยุกต์ใช้ความคิดประสบการณ์ความสามารถและทักษะต่างๆในเวลาเดียวกันจนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดและประสบการณ์ระหว่างผู้เรียนด้วยกันและได้เรียนรู้เพื่อค้นหาตนเองในการประกอบอาชีพและเรียนต่อในระดับสูงขึ้น งานบริหารงานบุคคล มีหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคลเป็นคนกำกับดูแลเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1และนโยบายของโรงเรียนให้บุคลากรในสถานศึกษามีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งส่งผลดีต่อนักเรียน งานบริหารทั่วไปมีหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปควบคุมดูแลงานให้เป็นไปตามเจตนาการบริหารงานภายในโรงเรียนโดยเน้นให้โรงเรียนเป็นสถานที่น่าอยู่น่าเรียนให้เกิดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายภายใต้บริบทของโรงเรียนที่มีสถานที่คับแคบแต่จำนวนนักเรียนจำนวนมาก งานบริหารทั่วไปได้จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา 5 ปีเพื่อกำหนดทิศทางของโรงเรียนและนักเรียนให้ได้ตามเป้าประสงค์ในยุค 4.0 ประสานงานกับองค์กรภายนอกในการระดมทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นแหล่งเงินทุนแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งภายในชุมชนและนอกชุมชนรวมทั้งวิทยากรที่จะมาเสริมทักษะการเรียนรู้ของครูและนักเรียนให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ในด้านต่างๆที่สอดคล้องกับบทเรียนและหลักสูตรสถานศึกษา งานบริหารงบประมาณ มีหัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ บริหารจัดการงบประมาณ ให้มีประสิทธิภาพต่อการเรียนการสอน โรงเรียนได้ยึดหลักธรรมาภิบาล ยึดความโปร่งใส มีส่วนร่วม และสามารถตรวจสอบได้ เพื่อให้สถานศึกษาบริหารงานด้านงบประมาณ มีความเป็นอิสระ คล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นไปด้วยความถูกต้อง รวดเร็ว งานอำนวยการสำนักงาน เป็นหน่วยงานในสถานศึกษาที่โรงเรียนได้กำหนดขึ้นเป็นหน่วยงานพิเศษในโรงเรียน มีหัวหน้าฝ่ายอำนวยการสำนักงาน คอยควบคุมดูแล ให้งานมีความคล่องตัว เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ขอบเขตการบริหารงาน คอยประสานงานกับงานทั้ง 4 ฝ่าย และผู้บริหารสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอน ให้มีความเข้าใจและตระหนักถึงเนื้อหาของงานในหน้าที่ ประสานงานกับองค์กรภายนอกทั้งหน่วยงานราชการและเอกชน เพื่อมาสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน งานทุนการศึกษา สถานศึกษาที่รองรับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียน และมีความประสงค์จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ให้ได้เรียนในสิ่งที่ต้องการเรียน หรือประกอบอาชีพตามที่ตนต้องการ ประสานงานกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญของโรงเรียนในการช่วยเหลือดูแลโรงเรียน นักเรียน บุคลากรในสถานศึกษาให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความภาคภูมิ สายงานต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนอยู่ในการบังคับบัญชาของนายทองฮะพรภูมินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนที่คอยกำกับดูแลสนับสนุนและส่งเสริมให้การดำเนินงานจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องโดยใช้แนวคิดที่ได้จากการนำหลักการทรงงาน 23 ข้อของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้กับการบริหารจัดการที่เรียกว่า RPK 14 โมเดล R ประกอบด้วย 1. Research คือใช้หลักการวิจัยในการดำเนินงานเพื่อศึกษาสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน 2. Report คือมีระบบการรายงานผลที่ดีและถูกต้อง 3. Review คือการทบทวนการปฏิบัติงานอยู่เสมอ 4. Reason คือใช้หลักการคิดอย่างมีเหตุผล 5. Reward คือทำดีมีรางวัลเสริมแรงให้มีกำลังใจ P มาจาก การมีส่วนร่วม 4 ฝ่าย K มาจาก King's Philosophy คือปรัชญาหรือศาสตร์ของพระราชา จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายจุดประสงค์ของโรงเรียน และสนองต่อกลยุทธ์ของโรงเรียน นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น ผลการทดสอบระดับชาติ เช่น โอเน็ตสูงขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลการสอบ NT ของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศถึง 3 ปีซ้อน ผลการอ่านคล่องเขียนคล่องของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในระดับดีมาก จากผลการประเมินของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ส่วนหนึ่งได้แรงสนับสนุนจากชมรม VGI อาสาได้ส่งมอบอุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพต่อไป
ที่เห็นที่เป็นอยู่ คงจะดีกว่าคำพูดใดๆและไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น แทนสัญญา แทนสารัน ก็คือความจริงใจ
นอกจากนั้นได้จัดการเรียนการสอนมาแล้วหลายทักษะ เช่น มัคคุเทศก์น้อย ก้อนเชื้อเห็ด ในปัจจุบันมีโครงการผ้ามัดย้อม เน้นการย้อมครามเป็นหลัก
ซ้ำ โครงการพัฒนา ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 ได้เข้าร่วมโครงการมาหลายปี นะครับ ได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายได้ทำ เช่น ผักปลอดสารพิษ โครงการเพาะเห็ดนางฟ้า มาในปีนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 ได้ มีโครงการใหม่เน้นหนักไปที่ โครงการผ้า ย้อมคราม ซึ่งได้งบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 114,400 บาท ในการนี้ได้การจัดอบรม นักเรียนในช่วงชั้นที่ 2 3 4 ในการ จัด กิจกรรมผ้ามัดย้อม ขึ้นในสถานศึกษา และได้ดำเนินการมาจนเด็กสามารถพัฒนาต่อยอดเกิดเป็นชิ้นงานมากมายต่างๆมากมาย เช่นผ้าเช็ดหน้า ปลอกหมอน เสื้อ กระเป๋า ทำนองนี้ และนอกจากนั้น ยังได้เชื่อมโยงไปที่กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ของโรงเรียนซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย โดยใช้ผ้ามัดย้อมเข้าเป็นส่วนประกอบในการจัดทำหรือเสริมให้ดูสวยงามและ น่าใช้น่าถือ อะไรต่างๆทำนองนี้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 ขอขอบคุณคณะวิทยากรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน คณะครู นักเรียนที่ร่วมด้วยช่วยกันทำให้โครงการต่างๆใน โครงการพัฒนาในเขตเศรษฐกิจพิเศษสำเร็จ ไปด้วยดีจนเป็นชิ้นงานที่มีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณครับ
ในปัจจุบันเรามีการสอนทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ เช่น 1. ช่างเชื่อม 2. ช่างตัดผมชาย เสริมสวยหญิง 3. ช่างนวดฝ่าเท้า 4. ช่างจักสานด้วยไม้ไผ่ ด้านการเกษตรมีการปลูกผักด้วยระบบไฮโดรโปนิกเป็นต้น ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ในการจะสร้างคนดีคนเก่งให้บ้านเมือง แม้นมันจะยากสักเพียงใด แต่ด้วยพลังของความสามัคคี ความร่วมมือร่วมแรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของบุคลากรในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 เราจะเดินหน้าต่อไปโดยไม่ย่อท้อ เพราะเรามีความภาคภูมิใจในความเป็นลูกราชประชา เป็นข้ารองบาทของพ่อหลวงของชาวไทยทุกคน ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ